สวัสดีค่ะ ชื่อสุภารักษ์เทียนฝัน ชื่อเล่นชื่อต้องค่ะ เป็นสถาปนิกอิสระ ปกติก็ทำงานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ ปกติเนี่ยเป็นคนที่เล่นโยคะอยู่แล้ว แล้วก็อยากลองมองหาศาสตร์อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะแบบว่าประสบการณ์อะไรใหม่ๆ แล้วก็ไปเจอเพจของครูบิ๊ก ด้วยความที่เราไม่ได้รู้จักศาสตร์นี้เลยว่ามันคืออะไรอะค่ะ ก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แค่อยากลองมาหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ตอนที่บำบัดคลื่นเสียงก็ปล่อยรู้สึกว่าจะปล่อยตัวเองตามสบายเลย แล้วก็อยากรู้ว่าหลังจากนั้นแล้วเราจะรู้สึกยังไง แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึก มันสบาย แล้วมันก็รู้สึกอยู่ในภวังค์ค่ะยังมีสติอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่หลังจากเวิร์กช็อปอะเรารู้สึกว่าพอลืมตาขึ้นมามัน fresh มากครูบิ๊กทำ demo ให้ก็จะเป็นเราก็จะบอกอาการกับครูบิ๊กไปว่าคือปกติจะเป็นคนที่หลับยากแล้วก็จะตื่นเช้ามาก แล้วก็จะนอนต่ออีกไม่ได้ ถ้าใครสนใจนะคะในศาสตร์นี้ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ที่ใหม่มากในประเทศไทยนะคะ ก็ลองติดต่อมาได้ค่ะ